ในวิดีโอนี้มีคำไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม
นี่ไอ้บอล มึงรีบไปทำกับข้าวให้กูแดกเลยนะ กูหิวข้าวแล้ว ไปทำกับข้าวให้กูแดก เออเออ รีบไปแล้วก็รีบมาด้วย กูหิวข้าว รีบมาทำกับข้าวให้กูแดก ไอ้นอนรอ ถ้ามาแล้วก็ กูด้วยนะ ไอ้ไหม ไอ้บอล
เออนะพี่นี่ผมขอ ไปหาพ่อก่อนนะ แล้วผมจะรีบกลับมาทำกับข้าวให้พี่กันเลย
บอลเขาจะลงไปหาพ่อของเขา ซึ่งบ้านของพ่อของบอลนั้น ก็อยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่ เขาจะลงไปเยี่ยมพ่อเขา เพราะพ่อเขาป่วย บอลเลยถือโอกาสไปเยี่ยมพ่อด้วยเลย
พี่ลิซ่านะพี่ลิซ่า ไม่ทำกับข้าวอื่นเลย ว่าเราทำให้ตลอด โอ้ย เราต้องรีบไป หาพ่อแล้ว พ่อกับป่วยอีก แต่ต้องรีบมาทำกับข้าวให้อีพี่ลิซ่านี่กิน
พูดอะไร เมื่อกี้กูได้ยินนะ
เมื่อบอลขับรถมาถึงซอยเข้าบ้านของพ่อเขา บอลก็ขี่รถด้วยความเร็ว จู่ๆก็มีป้าคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
จะรีบขับรถไปหาพ่อมึงนะ
เอา ของกูได้ไงวะ ว่าเราจะไปหาพ่อ เราก็ไม่ได้บอก ใครยัง นับป้าคนนั้นเขาด้วยได้ไหม เออ เรารีบไปหาพ่อดีกว่า พ่อครับ พ่อได้บอกใครไหมครับ ว่าผมจะมาหาพ่อ ตอนที่ผมขี่รถมา มีป้าคนหนึ่งเขาตะโกนบอกว่า เขาตะโกนออกมาว่า มึงจะรีบไปหาพ่อมึงเหรอ เขารู้ได้ไงครับ ว่าผมจะมาหาพ่อ
เขาด่าหรือเปล่าลูก
คลิปนี้มีคำหยาบ โปรดใช้จักรยานในการรับชม หากชอบ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ